เรื่องมีอยู่ว่า สื่อของกัมพูชารายงานข่าว นายทองลุน ศรีสุลิต ประธานาธิบดีลาว สนับสนุนแนวคิดของนายฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเกี่ยวกับความร่วมมือการท่องเที่ยวไตรภาคีกัมพูชาลาวเวียดนามสามประเทศหนึ่งจุดหมายปลายทางหรือ Three Country One Destination ในการประชุมครั้งนี้นายทองลุน ศรีสุลิตได้แสดงความยินดีกับนายฮุนมาเนต ที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และได้แสดงความมั่นใจว่าความสัมพันธ์ของกัมพูชาและลาวจะเติบโตต่อไปภายใต้การนำของนายฮุนมาเนต และกล่าวถึงโครงการริเริ่มหลายประการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความร่วมมือในด้านการท่องเที่ยว โดยการเปิดตัวความร่วมมือการท่องเที่ยวไตรภาคีกัมพูชาลาวเวียดนาม และเชื่อมต่อเที่ยวบินตรงระหว่างพนมเปญเวียงจันทร์ สำหรับข้อมูลด้านการท่องเที่ยวในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสามประเทศ ลาวกัมพูชาและเวียดนาม มีดังต่อไปนี้ ข้อมูลล่าสุดจากหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของลาว ที่เผยแพร่เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาระบุว่า ลาวต้อนรับนักท่องเที่ยวจากไทยมากที่สุด หกแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน จากเวียดนาม สามแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน และจากจีน สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่ คน และรัฐบาลลาวยกให้การท่องเที่ยวเป็นพันธกิจสำคัญเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ และกำหนดเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างน้อย หนึ่งล้านสี่แสน คนในปีนี้ นอกจากนั้นรัฐบาลลาวกำลังเตรียมงานสำหรับโครงการปีแห่งการเยือนลาว สองพันยี่สิบสี่ และตั้งเป้าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างน้อย สี่ล้านหกแสน คนในปีหน้า ด้านกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชา เปิดเผยว่ากัมพูชาต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ราว สองล้านห้าแสน คนในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้นกว่า สี่ เท่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว โดยเป็นนักท่องเที่ยวไทยมากที่สุด รองลงมาได้แก่นักท่องเที่ยวจากเวียดนาม จีน และลาวตามลำดับ สำนักงานสถิติแห่งชาติของเวียดนาม รายงานว่าเวียดนามต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ราว ห้าล้านหกแสน คนในช่วงครึ่งปีแรก โดยเป็นนักท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้มากที่สุด ราว หนึ่งจุดหก ล้านคน รองลงมาได้แก่นักท่องเที่ยวจีนกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน และนักท่องเที่ยวสหรัฐเกือบ สี่แสน คน ทั้งนี้เวียดนามตั้งเป้าดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ แปด ล้านคนภายในปีนี้ ด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทย ได้ประเมินเบื้องต้นพบว่าครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยกว่า สิบสาม ล้านคน เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้า เท่า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า ห้าแสนสามหมื่น ล้านบาท และ ห้า อันดับแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทย ได้แก่มาเลเซียจีน รัสเซียเกาหลีใต้ และอินเดียตามลำดับ โดยคิดเป็น สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด จะเห็นได้ว่าในครึ่งปีแรกมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในกัมพูชา สองจุดห้า ล้านคน ลาว หนึ่งจุดสี่ ล้านคน และเวียดนาม ห้าจุดหก ล้านคน ซึ่งเมื่อรวมจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสามประเทศ อยู่ที่ราวๆ เก้าจุดห้า ถึง สิบ ล้านคน ในขณะที่ครึ่งปีแรกของไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า สิบสาม ล้านคน หากข้อมูลผิดพลาดทางช่องต้องขออภัย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม